ครับสวัสดีพี่น้อง FC ชาว YouTube ครับพี่น้องนะ วันนี้หนาวครับผมนี่ ก่อไฟฟิงเลยครับผมนะ ก่อไฟฟิงเลยครับนะวันนี้อากาศเย็นมาก โคราชบ้านเองครับผมพี่น้องวันนี้ไม่ได้ไปวิ่งดินครับนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปวิ่งต้นกล้วยครับนะ จะไปถ่ายทำคลิป เกี่ยวกับวิ่งต้นกล้วยดูนะเพราะว่าป้าเบิ้มบอกว่าให้ไปวิ่งต้นกล้วยพรุ่งนี้ครับนะ วันนี้ก็เลยหยุดอยู่บ้านวันหนึ่งครับผมนะก็ เลยทำความสะอาดบ้านนะ กับพอดีหลาน หน่อยก็ ไปเที่ยวสวนสัตว์ครับนะ ไปเที่ยวสวนสัตว์ จังหวัดนครศรีมาครับนะ นี่วันนี้ก็ จัดสวนหย่อมก็แม่บ้านครับนะ วันนี้แม่บ้านนะ แม่บ้านเขาก็ มาช่วยชายพาลุยจัดสวนหย่อมครับนะ พี่น้ำดำสิ่งเขานะ ของพี่น้ำดำสิ่ง เนี่ย พี่น้ำก็ทำนะแต่วันนี้ชายพาลุยก็ มาช่วยด้วยครับผมนะ มาช่วยแฟนผมนะ มาทำครับ เลยหนาวนี่ครับผมหนาวเลย ถือโอกาส มานั่งทำคลิปนะ ก่อไฟฟิงเลยพี่น้อง ฟิงหนาวเนาะโอ้ยอากาศเย็นมากเลยพี่น้องเลย หนาวครับ เย็นเลย นะ อากาศเย็นมาก หนาวเย็นจ่อยเลยเดี๋ยวนะ ก่อไฟฟิง มือบังกล่องพี่น้องเลย นะ อันนี้ก็ พี่น้ำก็ทำไว้ครับผมนะ พี่น้ำดำสิ่งครับนะ ช่องแฟนของผมเองครับผมนะ คือบ้านผมนี่เปิด ทำช่องสองคนครับนะ แฟนผมเขาก็ทำเพื่อนครับ ผมก็ทำกันของผมชาติชายพาลุยของแฟนผมพี่น้ำทำสิ่งนะครับผมนะ ทำสองคนเลยครับผมนะแต่ว่า ผมนะทำมาหลายปีแล้วนะ แต่แม่บ้านผมก็เพิ่งทำนะแต่ว่าก็ ผมเพิ่งทำมาหลายปีแล้วผมนะ ทำมาสี่ปีแล้วมั้งพี่น้องผมนะ ยังไม่ผ่านละเกณฑ์เลยครับพี่น้องนะ ยังไม่ได้อะไรเลยนะ นี่ต้นมะม่วง ครับมะม่วงงามเมืองหยา โอ้ลูกใหญ่พี่น้องนะ ลูกยังใหญ่เลย ผมซื้อมาแต่งานเมืองหยาครับนะ งานยาโมนะงานเท้าสรนารีนะ ซื้อมาก็มาปลูกไปโอ้หลายปีพี่น้องดูต้นว่ะ ต้นใหญ่ๆเลยครับผม นะนี่ผม ด้านบนนี่ ผมเอาขึ้นเอาเลื่อยไปตัด แต่ก่อนต้นใหญ่กว่านี้นะครับผม ขึ้นเอาเลื่อยไปตัดเราก็ให้มันแตกพุ่มใหม่เนาะว่า ถ้าข้างบนมันเป็นลานเป็นหน่วยมันเอากินยากครับเนาะ เอากินยาก เวลามันสุกนะพี่น้อง นะ เนี่ยเดี๋ยวมันเป็นหน่วยพี่น้องเป็นหน่วยกับหน่วยใหญ่นะที่พอมันเป็นไงเป็นปุ๊บ เราก็สามารถเก็บหน่วยมันกินได้ ไกลๆเนาะ เพราะว่า ถ้าไปถึงสูงปุ๊บแมลงวันทองมันจะกินครับ แมลงวันทองมันจะกิน พอกินปุ๊บมันก็จะทำให้ จ่อเข้าไปปุ๊บผลไม้มันจะเน่าเนาะ แมลงวันทองกินเน่า ต้นไม้พี่น้อง แฟนผมก็ทำใบ หนาวพี่น้อง ผิงไฟ ออกจากกองไฟไม่ได้หนาว เย็นจ่อยเลย โอ้อาบน้ำได้ไหมพี่น้องเอ้ยนะ ก่อไฟฟิงนะครับนะ เย็นจ่อยเลย หนาหนาวแล้วครับ นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ชาติชายพาลุยเนาะเพราะว่า ชาติชายพาลุยก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมนะ ที่เข้ามารับชมส่งกำลังแรงใจให้ ช่องชาติชายพาลุยเนาะนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะไปทำคลิป เกี่ยวกับวิ่งต้นกล้วยครับมาพรุ่งนี้ต้องไปเปิดฝาถ่ายครับนะ เอาฝาถ่ายออกเลย ฝาถ่าย6 ล้อนะเพราะว่า เอาไมโครตักใส่ปุ๊บที่นี่ ต้นกล้วยที่เราจะเทมันจะเทยากครับนะ ถ้าไม่เอาฝาถ่ายออกเทไม่ได้หรอกนะ เปิดฝาถ่ายวิ่งพรุ่งนี้นะฝาเบิ่มมากันนะ ก็ฝาถ่ายนี่จะไปเปิดอยู่ก็ไอ้บ่อนหนางานครับนะ วันพรุ่งนี้ก็ต้องเติมเน็ตครับผมว่าวันนี้ใช้ Wi-Fi บ้านนะ เน็ตเบิด เนาะ พรุ่งนี้ต้องเติมครับว่า จะไปถ่ายทำ YouTube เลยไหมพี่น้องเนาะ วันนี้ก็หนาว หลานใหญ่มาเลยครับผมหลานไปเที่ยวนะไปก็ พ่อกับแม่เขานี่ตากับยายก็อยู่ในบ้าน ตาก็มาอยู่นอกบ้านยายก็อยู่ในบ้านนะ ยายพี่น้ำดำสิ่ง แฟนผมเองครับผมนะ ก็อยากทำ YouTube เพื่อนครับผมพี่น้องเนาะแฟนผมก็เลยเปิดช่องให้ครับนะแต่ผมทำมานานละนะ ทำมา4 ปีเนาะครับ อยากทำก็ไปว่างั้นนะผมพี่น้องนะ ว่า เราสามารถทำกันได้ทุกคนนะ YouTube นี่ไม่มีการหวงห้ามกันนะครับผมนะแต่ เราต้องทำตามกฎตามระเบียบของ ที่ YouTube กำหนดให้นะ ใครก็สามารถเปิด ได้ทุกคนครับไม่มีการว่า จะมามีลิขสิทธิ์ว่า ห้ามเปิด ทำ YouTube อะไรนี่ไม่ได้ไม่ใช่นะครับเพราะว่าเขาสามารถทำได้ทุกคนนะครับมันก็อยู่ที่ความสามารถของคุณนะ ของแต่ละคนนะครับผมนะ ที่จะพูดจะคุยยังไงหรือจะทำยังไงก็ให้คนติดตามให้อะไรแบบนี้นะ บางคนทำก็ไม่กล้าพูดนะมันก็ยากนะ เนาะ การทำ YouTube ก็ต้องคุย ไปคุยเรื่อยเปื่อยไปทำอะไรแล้วก็ถ่ายแล้วก็พูดคุยนะครับ เราจะไปอายกล้องไม่ได้นะครับ นะ การทำ YouTube นะ ไม่มีการหวงห้ามครับผมทุกคนสามารถ เปิดช่องได้นะแต่ว่าก็ เราจะไปบอกมันก็ไม่คือนะเพราะว่าการทำ YouTube เราก็ต้องใช้ เทคนิคหลายอย่างครับผมนะ หลายอย่างที่ เราจะ ทำยังไงให้คนติดตามเราเยอะเราทำยังไงตัดต่อยังไงอะไรยังไงครับผมโอ้ยากหลายอย่างผมพี่น้องนะ ชายพาลุยก็ทำมา7 ปี4 ปีจะเข้า5 ปีเลยเนาะ4 ปีกว่าแล้วครับผมนะ ก็ถือว่า เรียนรู้ไปเรื่อยๆครับผมพี่น้องนะ เรียนรู้การทำไปเรื่อยๆนะการทำใน YouTube ไปเรื่อยๆนะ ศึกษาไปเรื่อยจากช่องพีๆเขาเนาะที่เขาผ่านแล้วนะครับศึกษาไปเรื่อยครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็เนาะได้มานั่งพูดคุยกับพี่น้องตอนค่ำเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเริ่มงานครับพี่น้องนะวิ่งต้นกล้วยพรุ่งนี้เจอกันที่หน้างานนะผมนะ วันนี้ก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่เข้ามารับชมและกดติดตามให้นะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับผมนะชาติชายพาลุยก็ขอฝากช่องด้วยนะครับผมนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อจะได้รับชม คลิปใหม่ๆนะครับผมจากชาติชายพาลุยนะ เวลาทำคลิปลงไปปุ๊บ เด้งแจ้งเตือนครับนะ ลงคลิปไปปุ๊บพี่น้องจะได้ดูก่อนใครเลยนะครับผมนะ สำหรับวันนี้ก็โอเคครับผมสวัสดีครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับผมนะ